เรามาต่อกันที่สาวสวยอีกหนึ่งคนนั่งหน้าสวยตลอดเวลาโม มันเคยมี
ค่ะ
moment ที่แบบเราไม่มั่นใจในตัวเองหรือรู้สึกว่าแบบฉันไม่ไหวกับตัวเองแล้วมะ
คือต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เวลาที่เราไปทำงานอะหรือว่าไปออฟฟิศอย่างเงี้ยแล้วโดนเพื่อนร่วมงานเจ๊ทักว่าวันนี้เป็นอะไรโดนของหรือเปล่าโดนของหรือเปล่า คือมันเป็น feel นั้นเลยอะจนเรารู้สึกว่าแบบว่าเราแย่ขนาดนั้นเลยเหรอแล้วก็เลยตัดสินใจว่าโอเคไม่เป็นไรไปส่องกระจกดูตัวเองหน่อยวะบางทีเราต้องแบบเข้าใจในตัวเองก่อนว่าจริงๆสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันมี2แบบเนาะคือคิดดีหรือคิดร้ายแต่คนนี้ดันเป็นคนที่แบบนิสัยดีมากแสดงว่าเขาพูดความจริงพอเข้าไปส่องกระจกมันคือเรื่องจริงคือเราแบบดูโทรมมากดูโทรมมากหลังจากนั้นมาทำให้ไม่มั่นใจเลยแล้วก็
แต่ต้องขอบคุณเพื่อนนะเพราะว่าเพื่อนทำให้เหมือนเรากลับมาดูแลตัวเองถูกไหม
ใช่ ใช่ใช่ก็ต้องขอบคุณเขาแหละ
เล่ามาเนี่ยปัญหาคือหนักสุดๆแล้วแต่ตอนนี้อยากรู้ว่าเฮ้ยแล้วแบบไปทำอะไรมามันดูสวยดูออร่า
อันนี้บอกเลยว่ากว่าจะได้หน้านี้มาเจ๊จำที่เล่าให้ฟังได้ปะคือคนนั้นแหละเขาเป็นคนแนะนำเจ๊ว่าให้เราอ่ะใช้นิสิตครีมแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นแบรนด์ที่เรารู้สึกว่าเวลาเราเลื่อน TikTok หรือว่าดูอย่างเงี้ยมันคุ้นตาอยู่แล้วแล้วก็รู้ว่าเขาดังในเรื่องของหน้าเด็ก
เคยได้ยินเคยเห็นเฮ้ยแต่เขายืนหนึ่งเรื่องหน้าเด็กจริงๆ
ใช่ นั่นแหละเสร็จเราปุ๊บปะพอเพื่อนบอกมาเสร็จรีบสั่งเลยค่ะ search หาสั่งมาแล้วก็ลองทันทีเอาจริงๆนะครั้งแรกที่เราใช้เนี่ยนะคะคือต้องบอกก่อนว่ามันก้ำกึ่งกึ่งว่าแบบเราเห็นรีวิวเราก็คิดว่าแบบเฮ้ยมันจะดีจริงไหมแต่พอได้ลองเจ้เขาของจริง
เฮ้ย
เขาของจริง
ไอ้คำว่าของจริงเนี่ยมันยังไง
อย่างแรกเลยที่โมรู้สึกเจ้คือด้วยความที่เราเนี่ยมีปัญหาเรื่องหมองคล้ำทีเนี้ยพอหลังใช้ปุ๊บอะรู้สึกว่าหน้าสว่างกระจ่างใสขึ้นแล้วมันรู้สึกเหมือนแบบหลายๆคนทักว่าแบบออร่าพี่โมไปทำอะไรมาหน้าออร่าจังเลยแล้วบางวันเวลาไปออฟฟิศใช่ป่ะไปเจอรุ่นน้องที่ทำงานคนเดิมทักว่าพี่โมใช้รองพื้นอะไรทำไมหน้าใสจัง
ใช่
แต่เปล่าจ้ะฉันไม่ได้ใช้อะไรเลยวันนี้ฉันหน้าสด
นี่กำลังจะบอกว่าอะไรรู้ป่ะเมื่อกี้เดินเข้ามาเปิดประตูมาฉันกำลังจะถามเลยว่ารองพื้นอะไรมันเนียนมันดูออร่ามันดูผ่องอะ
เห็นไหมเห็นไหม
ไม่ได้ใช้หรอ
ไม่จ้ะนิสิตครีมตัวเดียวค่ะ
ไม่ได้ทาเลย โอ้ ตอนที่ใช้นิสิตครีมเกลือชมพูอะมันเห็นผลบ้างปะ
ความที่โมรู้สึกว่าหลังจากโมใช้มาไม่ต้องตัวเองตอบนะคนอื่นตอบให้เราเองเลยว่ามันดีขึ้น
แล้วทุกวันนี้ส่องกระจกอะรู้สึกอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปบ้างอะบนหน้า
โอ้โหเวลาส่องกระจกตอนนี้รู้สึกได้เลยนะคะว่าริ้วรอยอ่ะเจ๊ร่องน้ำหมากอะไรเงี้ยความเหี่ยวความย่นที่เราเคยมีอ่ะมันเต่งตึงขึ้นแล้วมันรู้สึกว่าแบบมั่นใจมากขึ้นแล้วก็พวกรอยดำสีผิวไม่สม่ำเสมอความหมองคล้ำอ่ะมันมีความแบบสว่างกระจ่างใสขึ้นเจ๊แล้วเวลาส่องกระจกปุ๊บเราเห็นตัวเองปุ๊บอะเดี๋ยวนี้มองตัวเองแล้วก็แบบว่าใครอ่ะสวยจังเลย
ชมตัวเองทุกวัน
<laughs> ชมตัวเองทุกวันแล้วอ่ะ
ไม่ได้ร้านนี่ออกบ้านช้าไม่ใช่อะไรนะทุกวันเมื่อก่อนออกบ้านช้าเพราะแต่งหน้าหนาแต่เดี๋ยวนี้ออกบ้านช้าเพราะว่า
ชมตัวเอง
มัวแต่หมุนอยู่
มัวแต่หมุนอยู่ว่าทำไมสวยทุกมุมขนาดนี้
อ่ะ โมวันนี้เนรู้สึกว่าทุกคนที่ชมอยู่เนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมีปัญหาเหมือนกันแล้วตอนที่มันแย่มันแย่มากมันท้ออะโมมีอะไรอยากจะบอกกับทุกคนปะ
โมก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่กว่าจะเปิดใจใช้ผลิตภัณฑ์อะไรเนี่ยมันก็ยากเนาะแต่วันนี้โมอยากให้ทุกคนลองเปิดใจค่ะเพราะว่าถ้าทุกคนได้เห็นผิวหน้าโมเมื่อก่อนทุกคนจะเข้าใจ โมเนี่ยเป็นคนที่แบบถ้าไม่ได้ใช้จริงไม่กล้าแนะนำแต่วันนี้ได้ลองใช้นิสิตครีมแล้วค่ะ เป็นคนใช้จริงกล้าแนะนำถ้าไม่ดีจริงไม่เอาเวลาทำมาหากินมานั่งพูดตรงนี้นะ ยิ่งอายุมากขึ้นยิ่งต้องดูแลตัวเอง อยากให้ทุกคนลองค่ะ
ที่สำคัญอย่างเนสเนี่ยเนสใช้ต่อเนื่องมาตั้งแต่แรกเลยนะ 3 ปีแล้ววันนี้ต้องบอกกล้าพูดเลยว่ามันดีจริงไม่จกตาเลยอะสำหรับเซตแรกนะคะ เรียกว่าเป็นเซตท้าพิสูจน์นี่เลยนิสิตครีม 1 กระปุกแบบนี้ปกตินะคะอยู่ที่ 580 บาท แต่วันนี้รับไปเลยลดเหลือ 290 บาทค่ะ และสำหรับเซตที่ 2 นี้นะคะ คุ้มกว่าแน่นอนนะคะ เซตฝ้าจางหน้าตึงค่ะ ใครที่อยากรับนะคะนิสิตครีม 2 กระปุกแบบนี้ปกติ 980 บาท เหลือแค่ 490 บาท ย้ำว่าคุ้มกว่าเดิมนะคะ และสำหรับเซตที่ 3 นะคะ ตั้งใจฟังดีๆเลยเซตนี้กับเซตทุบฝ้าทวงหน้าเด็กค่ะ ใครที่บอกหูได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ ถูกต้องนี่ถือกันต้องประคองเลยนะคะ ได้ไปเลยนิสิตครีมที่เห็นอยู่ตรงนี้ทั้งหมด 5 กระปุก ปกติเนี่ย 1,980 นะทั้งหมดนี้ แต่วันนี้นะคะลดไปเลยเหลือแค่ 990 บาทเท่านั้น ตก 1 กระปุกนะเฉลี่ย 198 บาท คือบอกเลยว่าคุ้มมากไม่รู้จะสวยชาตินี้หรือสวยชาติไหนก็ต้องรีบสั่งด่วนๆสำหรับโปรนี้นะคะ โทรมาได้ที่เบอร์ด้านล่างรวมถึงไลน์มาได้ที่แอดนิสิตส่งฟรีมีเก็บปลายทางด้วยค่ะ หาซื้อได้ที่วัตสันและ CJ ทุกสาขาใกล้บ้านคุณค่ะ